สนับสนุนโดย กระเทียมสกัดชนิดเม็ด
คุณผู้ชมคะกลับมาติดตามกันต่อนะคะ เรามาดูโอกาสสำคัญค่ะที่เราจะได้ร่วมกันเป็นเจ้าของนะคะของธุรกิจค้าส่งค้าปลีกชั้นนำของคนไทยค่ะ คุณผู้ชมคะทางด้านของ Makro และโลตัสนะคะก็มีธุรกิจที่ครบวงจรนะคะครอบคลุมธุรกิจค้าส่งแบบ B2B แล้วก็ค้าปลีกนะคะแบบ B2C ปัจจุบันเนี่ยมีธุรกิจทั้งในไทย จีน อินเดีย มาเลเซีย กัมพูชา เมียนมา และพร้อมที่จะพัฒนาแพลตฟอร์ม O2O ค่ะคือการผสมผสานช่องทางออฟไลน์และก็ออนไลน์เพื่อก้าวไปสู่การเติบโตเป็นผู้นำในภูมิภาคเอเชียนะคะซึ่งตอนนี้ก็เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปจองซื้อหุ้น Makro ที่ตัวแทนผ่านธนาคารกรุงเทพนะคะผ่านแอปบัวหลวง M Banking ธนาคารไทยพาณิชย์ผ่านแอป SCB Easy และบริษัทหลักทรัพย์ KTBST ผ่านแอป True Money Wallet และผู้ถือหุ้นเดิมของ Makro CPO และ CPF ที่มีสิทธิ์ได้รับการจัดสรรจองซื้อหุ้น Makro ที่ตัวแทนธนาคารกรุงเทพผ่านแอปบัวหลวง M Banking นะคะย้ำอีกครั้งนะคะธนาคารไทยพาณิชย์ผ่านแอป SCB Easy ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 9 ธันวาคมนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะถ้าโทรไปที่ธนาคารกรุงเทพนะคะ BBL ก็คือ 1333 ถ้าเป็น SCB ธนาคารไทยพาณิชย์ก็คือ 027776784 และ 020909191 ค่ะทั้งนี้ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้านะคะเรื่องของข้อมูลต่างๆก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะ
นี่เป็นโอกาสในการลงทุนสำหรับธุรกิจค้าปลีกที่